สวัสดีครับ ท่านผู้บริหาร ท่านเจ้าของกิจการ และนักธุรกิจการขายทุกท่านครับ หากท่านเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาหนทางในการเพิ่มยอดธุรกิจ เพิ่มกำไรของท่านเนี่ยท่านต้องฟังคลิปนี้ครับหนึ่งสิ่งที่จะทำให้ธุรกิจของท่านเปลี่ยนแปลงมาในทันทีครับ ผมโค้ชโทนี่นะครับ ผมเป็นคนที่มีประสบการณ์ในแง่การขายมามากกว่า 20 ปีครับผมเรียนรู้วิธีการปิดดีลมามากกว่า 1,000 เคสในรูปแบบครับผม สิ่งที่ว่านั้นก็คือท่านต้องเรียนรู้ทักษะในแง่ของการขายครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าท่านจะมีสินค้าและบริการที่ยอดเยี่ยมเพียงใดก็ตามนะครับ หากตัวท่านเองหรือลูกน้องลูกทีมของท่านเองนะครับไม่สามารถใช้ทักษะการขายในการเปิดการขาย ในการพูดคุยกับลูกค้า และในการปิดการขายได้เนี่ยธุรกิจของท่านจะไม่กระเตื้องขึ้นครับผมนะฮะทุกวันนี้นะครับผมคนเราส่วนใหญ่ครับผมไม่ได้ซื้อด้วยสินค้าอย่างเดียวนะครับ เราซื้อเพื่อนักขาย เราซื้อด้วยอารมณ์ครับเราซื้อด้วยความพึงพอใจนะครับ ซึ่งทุกวันนี้นะครับสิ่งที่จะเป็นตัวที่บิ้วอารมณ์คนซื้อเนี่ยให้ซื้อได้ดีที่สุดก็คือมนุษย์ หรือว่านักขายนั่นเองนะครับผมวันนี้ครับผมมีคอร์สต่างๆ มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการฝึกคอร์สฝึกอบรมออนไลน์คอร์สฝึกอบรมออฟไลน์นะฮะรวมถึงในแง่ของการสอนคอร์สที่เป็นทั้ง in-house แล้วก็คอร์สที่เป็นในแง่ของ Public Speaking ด้วยนะครับผมตรงนี้ผมใช้เวลาลองผิดลองถูกมาหลายปี จนผมรวบรวมเป็นหลักสูตรที่เข้าใจได้ง่าย ๆ เป็นขั้นเป็นตอนนะครับแล้วก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าท่านถ้าเกิดเอาไปใช้เนี่ยภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยได้ผลทันทีครับยอดขายขึ้นอย่างน้อย 50% ครับผมนะฮะ หากท่านสนใจคลิปดีๆ สนใจเนื้อหาสาระของผมเนี่ยท่านสามารถติดตามผมได้ที่คลิป YouTube นะครับหากท่านเป็นครั้งแรกที่ดูคลิปนี้สามารถกด subscription ได้นะครับหรือสามารถติดตามได้ที่ Facebook นะฮะผมจะทำกลุ่มนะฮะสำหรับให้นักขายท่านเจ้าของกิจการเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้เทคนิคกันฟรีๆนะฮะผมจะมีขอสอนคอร์สออนไลน์ฟรีๆให้ประจำทุกเดือนนะครับที่กลุ่มโค้ชโทนี่ปั้นท่านเทนเทพนักขายนะครับผมนะฮะรวมถึงถ้าเกิดท่านไหนอยากจะดูคลิปตัวอย่างการสอนของผมเนี่ยท่านสามารถดูคลิปตัวอย่างได้ที่เว็บไซต์ของผมนะฮะหรือไม่ว่าจะเป็นดูที่ ช่อง channel ของผม YouTube โทนี่สุปกรณ์เลยนะครับผม ตัดสินใจลงทุนในวันนี้นะครับด้วยมูลค่าที่คุ้มค่าที่สุดนะครับแล้วพบกันในคอร์สการเรียนการสัมมนาครับผมสวัสดีครับ